แนะนำรถ MPV 7 ที่นั่งยอดนิยม 2 ค่ายดังเลยกับเจ้า Toyota Avanza 1.5 ตัว G และ Honda BR-V 1.5 ตัว SV 2 คันนี้นะบอกเลยว่ามาประชันโฉมกันไม่มีเหงาแน่นอนกับเจ้ารถครอบครัว 7 ที่นั่งไซส์เล็กคันนี้อ่ะก่อนที่เราจะไปรับชมนะ แพรบอกก่อนว่าสำหรับคัน Avanza สีดำนี่ ได้เป็นรถโฉมปี 2020 นะ ได้เป็นโฉมหน้าปัจจุบันหล่อๆ แบบนี้ ราคาอยู่ที่ 489,000 บาทเท่านั้น เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ 8,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญา และสำหรับคันถัดมาเป็น Honda BR-V คันนี้เป็นตัว 1.5 SV ตัวท็อปปี 2019 ราคาอยู่ที่ 449,000 บาทเท่านั้น เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญา มาเริ่มกันที่คันแรกเลยสำหรับตัวนี้นะ ด้านหน้าได้เป็นไฟหน้าแบบ Full LED แบบนี้ และมีสปอตไลท์คู่หน้ามาให้พร้อม ดีไซน์สวยๆ มาพร้อมกับไฟหรี่ไฟเลี้ยวคนละชั้นแบบนี้ และกระจังหน้าได้ดีไซน์ใหม่โฉมใหม่หล่อๆเลย โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ และกระจังหน้าได้เป็นสีเทาตัดกับสีดำตัวรถได้ดีมาก ต่อมาในส่วนของล้อแม็กตัวนี้นะ ได้เป็นล้อแม็กปัดหน้าเงา ได้เป็นลายใหม่ขอบ 15 ตัวนี้มาพร้อมกับยางปี 2024 ในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างนี่ตัดขอบโครเมียมมาให้พร้อมเลย กระจกมองข้างได้เป็นพับปรับไฟฟ้า และตัวนี้มีไฟเลี้ยวที่มุมกระจกด้วย มาดูในส่วนของภายในตัวรถกันสำหรับภายในตัวรถนะได้เป็นโทนดำเป็นเบาะผ้านั่งสบายไม่อมความร้อน และตัวนี้ได้ดีไซน์สวยๆ ลายเบาะสวยๆเลยเป็นสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงและดูดีไซน์ลายเบาะนะ สวยงามมาก ตะเข็บไม่มีฉีกขาดเลย นั่งสบาย คอนโซลมาพร้อมกับจอเดิมจากโรงงานแอร์ดิจิตอล มีช่องเสียบบัตรเก็บบัตรให้เรียบร้อยเลยแบบนี้นะ และแอร์เนี่ยได้เป็น 4 จุดมีด้านซ้าย แล้วก็คู่กลาง แล้วก็ในส่วนของด้านขวาตัวนี้ มาพร้อมกับกระจกพับปรับไฟฟ้าแบบนี้ ไมล์คันนี้นะวิ่งอยู่ที่ 104,000 โลนะครับ ไม่มีไฟใดๆโชว์นะ ตัวนี้รอบเครื่องเดินเรียบนิ่ง แอร์เย็นเจี๊ยบ เป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้เลย และดูในส่วนของดีไซน์ไฟนะ ภายในยามค่ำคืนขับขี่สวยงามแน่นอน ไม่จ้าตาเกินไปนะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้ ขับขี่ง่ายปลอดภัยด้วย เป็นการถนอมเกียร์ด้วยสำหรับเกียร์ขั้นบันไดมีโหมด manual ให้พร้อมเลยพวงมาลัยได้เป็น multifunction นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ในส่วนของเบาะแถว 2 กันบ้าง และสำหรับแถว 2 นะนี่เลย ได้เป็นเบาะสามารถพับได้แบบนี้นะ นั่งได้ 3 ที่เลยตามตำแหน่งเลย รถ 7 ที่นั่ง มาพร้อมกับช่องชาร์จ แบตได้ตัวนี้นะ มี power outlet ให้ และตัวแอร์นะ ได้เป็นแอร์ราวสามารถปรับควบคุมพัดลมแอร์เองได้แบบนี้นะ บอกเลยว่าเย็นทั่วถึงจนถึงแถว 3 และมีที่ล็อกคาร์ซีทเด็กให้พร้อมเก็บเรียบร้อยเลย ไม่ละเกะละกะด้วย ตัวเบาะแถว 3 นี่ นั่งสบายสามารถพับแยกได้ และตัวนี้นี่ สามารถพับได้ด้วยมือเดียวแบบนี้เลย ขึ้นลงง่าย สะดวกกว้างขวางเลย เดินขึ้นลงได้ง่ายดายมาก และอย่างที่บอกตัวเบาะเนี่ยสามารถพับแยกได้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายกันว่า ไม่เสียพื้นที่ใช้สอยแน่นอน เพราะว่าเราสามารถพับเบาะได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันก่อนที่เราจะไปต่อในส่วนของภายในด้านหลังนะ ดูในส่วนของไฟท้ายก่อน ตัวนี้โคมไฟท้ายนี่ใสๆแบบนี้ไม่มีแตกร้าวเลย ได้เป็นไฟท้ายแบบ สวยงามเดิมๆจากตัวรถ แล้วก็ได้โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบหมดชัดเจน มีสปอยเลอร์ให้พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามให้แบบนี้นะฝ้า มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เสาอากาศได้เป็นแบบครีบฉลามแบบนี้ และหลังคาไม่มีแลกเกอร์ลอกล่อนนะ ตัวกระจกเนี่ยได้เป็นกระจกไร้ฝ้าให้พร้อมเลยสัญลักษณ์โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบหมดอ่ะมาต่อกันที่ในส่วนของด้านท้ายนะ ตัวนี้ด้านท้ายนี่ ได้สามารถพับแยกได้แบบที่บอกไป ก็คือวิธีการใช้งานนี่สามารถสลักตัวนี้ แล้วก็ผลักเบาะลงไป เปิดขึ้นเลย ตัวนี้สามารถพับได้ ขาเบาะเก็บได้แบบนี้ ไม่เสียพื้นที่ใช้สอย สามารถพับแยกได้แบบนี้ใช้งานได้ทั้งสองตัวเลย ใครที่กำลังตามหารถไปใช้งานแพรบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนกับตัว Avanza 1.5 ตัว G ปี 2020 นะ และย้ำว่าคันนี้เนี่ยได้เป็นรถ 7 ที่นั่งอเนกประสงค์จริงๆ ราคาจับต้องได้แน่นอนเป็น Avanza 1.5 ตัว G ปี 2020 489,000 บาท เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละ 8,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญา ใครสนใจก็ทักหาแพรได้เลย และเรามาต่อกันที่คันถัดมากับเจ้า Honda BR-V 1.5 SV ปี 2019 คันนี้ต้องบอกว่าได้เป็นตัวท็อป สีเทาดำ ดีไซน์สวยหายาก ตัวนี้ต้องบอกว่าได้เป็นตัวท็อปสำหรับด้านหน้านี่ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ มีไฟ Daytime Running Light ให้พร้อมเลย กระจังหน้าเป็นโครเมียมเงาเงาสวยๆ มีสปอตไลท์คู่หน้าให้พร้อมและดีไซน์สวยหล่อกันไปเลยคันนี้ ล้อแม็กเดิมจากโรงงานเป็นล้อแม็กปัดหน้าเงาสี two-tone เช่นกัน ขอบ 16 ดิสเบรกพร้อมใช้งานเลย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้พร้อมและตัวนี้นะ ยังมีบาร์หลังมาให้พร้อมเลย ใครที่สามารถ จะไปติด rack นี่จัดการได้เลยไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติม มือเปิดเป็นโครเมียม และประตูด้านข้างมีแต่งกาบเป็นโครเมียมให้ทั้งหน้าและหลังเลยเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถนะ สำหรับภายในตัวรถต้องบอกว่าได้เป็น โทนดำแบบนี้ ได้เป็นเบาะหนังตัดด้วยด้ายสีแดง เรามาต่อกันที่ในส่วนของเบาะแถว2นะ ตัวนี้ต้องบอกว่าได้เป็น ด้านหลังกว้างเลย และเป็นแอร์ราวสามารถปรับควบคุมพัดลมแอร์เองได้นี่ ตัวนี้นะเปิดได้ถึงเบอร์3เลย เย็นๆทั่วถึงไปจนถึงแถวหลัง ตัวเบาะแถวหลังนี่ก็คือสามารถพับได้นะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นพับอยู่แล้วก็ไม่เสียพื้นที่ใช้สอยนี่ มีพื้นที่ใช้สอยได้กว้างเลย มีที่ล็อกคาร์ซีทเด็กให้พร้อม นั่งสบายขึ้นลงได้สะดวกด้วย เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ในส่วนของด้านหลังนะ และตัวนี้นะมาพร้อมกับไฟท้ายเป็นแบบ LED ให้ เครื่องเป็นตัว VTEC พร้อมเลย มี กล้องมีจอมาให้เรียบร้อยเลยนะ ตัวนี้ในส่วนของเบาะ ที่แพรบอกไปก็คือจะเป็นพับขึ้นไปทั้งคู่แบบนี้เลย เป็นตัวเบาะติดนะ สามารถพับเก็บได้แล้วตัว สายนี้ก็คือเอาไว้แขวนที่ตรงคอเบาะกันไม่ให้ตัวเบาะเนี่ยล้มลงมา อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมีมาให้พร้อมอยู่ในเก๊ะนี้ นี่ก็คือจะเป็นเก๊ะอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะ ภายในได้เป็นโทนดำตัว โครงสร้างตัวรถนี่ รอยอาร์คทุกอย่างเนียนๆสวยๆเลย รอยเชื่อมระหว่างตัวถัง รายละเอียดดีไม่ผิดหวังแน่นอน และสำหรับคันนี้นะพยายามเลยว่าเป็น Honda BR-V 1.5 ตัว SV ตัวท็อปปี 2019 ใครที่กำลังตามหาอยู่ ไม่ผิดหวังแน่นอน ราคาอยู่ที่ 449,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจนะ เครดิตดี ฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนอยู่ที่เดือนละ 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญา และสำหรับรถ MPV 2 คันนี้ที่แพรนำเสนอให้นะ ได้เป็น Toyota Avanza และ Honda BR-V ราคาจับต้องได้ทั้งคู่ ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 ถึง 8,000 บาท ใครสนใจรุ่นไหนชอบโฉมไหนก็มา ดูรถทดลองขับกันได้ ราคาอยู่ที่ 449,000 บาท และ 489,000 บาทเท่านั้น เครดิตดี ฟรีดาวน์ทั้งคู่ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม สนใจติดต่อสอบถามแพร 0819391844 วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณนะครับ